ใครด่าประยุทธ์แบบนี้นะฮะจริงๆก็คือสู้คดีกันไป
พี่ถึกก็
ที่ที่เขาจำเป็นต้องยอมเนี่ยเพราะเขากลัวกลัวอำนาจ
ก็ มีคนเอารูปทรัมป์ไปปั๊มในทิชชู่เช็ดตูดในตามห้องน้ำอ่ะ
เออ
ไม่ต้องตามฟ้องกันวุ่นวายเหรอ
เออ
หรือเอาไปไว้ในรองเท้าแตะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผู้นำทั่วโลกอะค่ะจะต้องโดนเอาไป
เพราะนี่มันเป็นประยุทธ์ไง
make fun หรือบูลลี่อะ
เออ
ก็ใช้ศัพท์
มันเป็นเรื่องปกติ
ใช้ศัพท์จริงๆแล้วบูลลี่เนี่ยมันเป็นการกระทำความสัมพันธ์เชิงอำนาจเนาะคนด้อยอำนาจกว่าเนี่ยก็จะสามารถบูลลี่ผู้มีอำนาจจากการกระทำอะไรอย่างนี้แหละ จากจากเอามาเนี่ย
คือประยุทธ์คิดจะ
ปั๊มหน้าไว้ในทิชชู่เช็ดตูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีของผู้ด้อยอำนาจที่จะระบายความอึดอัดคับข้องใจ
กรณีที่มีคนโพสต์หมิ่นพลเอกประยุทธ์นะคะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยทางด้านของกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอภิวัฒน์ขันทองในฐานะทนายความประจำสำนักกฎหมายออัมพรณตะกั่วทุ่งและเพื่อน รับมอบอำนาจจากพลเอกประยุทธ์ให้ดำเนินคดีแก่ผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกครม.และการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายผ่านโซเชียล โดยเมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมามีการเปิดเผยกันว่านางสาวโชติกาชนิดาประดับผู้ต้องหาในคดีดูหมิ่นด้วยการโฆษณาพลเอกประยุทธ์ได้เข้าไปพบพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งแล้วนะคะหลังจากถูกแจ้งความไป รายงานประจำวันของตำรวจบอกว่าข้อความดังกล่าวเป็นการนำไปเปรียบเทียบกับสัตว์เลื้อยคลานซึ่งเป็นสัตว์ที่บุคคลทั่วไปมองว่าเป็นสัตว์ชั้นต่ำมีพฤติกรรมต่ำเลวทรามเป็นคนไม่ดีทำให้ได้รับความเสียหายนางสาวโชติกาให้การรับสารภาพและกล่าวขอโทษพลเอกประยุทธ์ที่ได้กระทำล่วงเกินยืนยันจะไม่กระทำการดูหมิ่นเช่นนี้อีกเมื่อพลเอกประยุทธ์รับทราบจึงให้อภัยไม่ติดใจเอาความต่อ
เขาอ้างเงี้ยฮะว่า ได้ให้การขอโทษแล้วก็เลย ประยุทธ์ไม่ติดใจก็เลยปรับแค่
ค่ะ
สองพัน บาท
ค่ะ
แล้วคุณอภิวัฒน์ ขู่บอกว่าให้อภัยเพราะเห็นว่ายอมรับผิดแล้วขู่คนอื่นแต่ถ้ามีใครทำผิดอีกจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดทุกราย ถือว่ามีเจตนาต้องได้รับการลงโทษตามกฎหมาย จะไม่ยอมความใครทั้งสิ้นผมบอกงี้นะฮะ อันนี้คือ คดีดูหมิ่น เรื่องปกติฮะ ที่จริงขึ้นศาลแล้วเนี่ยศาลอาจจะลงโทษเบาก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าคนเขากลัวว่าในอำนาจกระบวนการยุติธรรมช่วงนี้ที่ นะที่เด็กจุฬาเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่ออะไรที่แบบเสาหลักอะไรนั่นนะคือ
อ๋อ
คนเขากลัวงั้นเขาเลยต้องยอมรับแต่จริงๆแล้วการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลหรือบุคคลสาธารณะเนี่ยมันวิจารณ์กันได้ แล้วไอ้คำไอ้คำไอ้การว่าดูหมิ่นโดยการโฆษณาเนี่ยคุณจริงๆคุณจะตีความว่าการโพสต์ Facebook เนี่ย มันเป็นการโฆษณาเหมือนคุณเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์เนี่ยมันไม่ใช่นะฮะ มันก็คือเรื่องส่วนตัวที่เขาจะพูดแล้วมันเป็นสิทธิ์ที่จะพูดด้วย ในกรณีที่มันอาจจะมันอาจจะเข้าข่ายผิดบางอย่างแหละสมมุติว่าเอออยู่ๆไปด่าประยุทธ์ว่าไอ้ แบบเนี้ยมันก็เขาก็อาจจะมองว่าทางกฎหมายแต่ว่าผิดแหละแต่มันโทษเบาครับ มันโทษเบาครับมันไม่ได้ถึงขั้นติดคุกอะไรหรอกก็ปรับเนี่ยอย่างมาก
พี่พี่ถึกตอนที่มีคน
ถ้าถ้ามันมีความยุติธรรมนะ ที่คนก็กลัวกันคือกลัวจะไม่มีความยุติธรรมแล้วกลัวจะใช้อำนาจตำรวจเอ่อแค่
เอาไปฝากขังอะไรอย่างเงี้ย
ด่าประยุทธ์เนี่ยเอาไปฝากขังเอาไปใส่ เอ่อล่ามเอ่อกุญแจมือแต่ความจริงเนี่ยถ้าคดีนี้ตามหลักคือถ้าว่ากันตามเนี่ยใครด่าประยุทธ์แบบนี้นะฮะ จริงๆก็คือสู้คดีกันไป
พี่ถึกก็
ที่ที่เขาจำเป็นต้องยอมเนี่ยเพราะเขากลัวกลัวอำนาจ
ก็ มีคนเอารูปทรัมป์ไปปั๊มในทิชชู่เช็ดตูดในตามห้องน้ำอ่ะ
เออ
ไม่ต้องตามฟ้องกันวุ่นวายเหรอ
เออ
หรือเอาไปไว้ในรองเท้าแตะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผู้นำทั่วโลกอะค่ะจะต้องโดนเอาไป
เพราะนี่มันเป็นประยุทธ์ไง
make fun หรือบูลลี่อะ
เออ
ก็ใช้ศัพท์
มันเป็นเรื่องปกติ
ใช้ศัพท์จริงๆแล้วบูลลี่เนี่ยมันเป็นการกระทำความสัมพันธ์เชิงอำนาจเนาะคนด้อยอำนาจกว่าเนี่ยก็จะสามารถบูลลี่ผู้มีอำนาจจากการกระทำอะไรอย่างนี้แหละ จากจากเอามาเนี่ย
คือประยุทธ์คิดจะ
ปั๊มหน้าไว้ในทิชชู่เช็ดตูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีของผู้ด้อยอำนาจที่จะระบายความอึดอัดคับข้องใจ
คือนี่มันเป็นการใช้อำนาจคุกคามเพราะจริงๆแล้วไอ้การระบายความคับข้องใจบางทีมันก็ผิด บางทีมันก็ผิดอ่ะถ้าว่ากันตามกฎหมายจริงๆมันคือประชาชนมันมันมันไม่มีไม่มีอะไรจะอดทนใช่ไหม
ใช
เหมือนก็
่
บอกว่าไอ้คนที่ทวีตบอกว่าให้ทำร้ายลูกประยุทธ์อ่ะ แต่เนี้ยนายอภิวัฒน์ขันทองนี่บอกจะไล่ล่าแบบเนี้ยแบบไม่ยอมรับอะไรหนีอะไรเงี้ยเนี่ยผมถามว่าจริงๆแล้วไอ้การทวีตบอกให้คนทำร้ายลูกประยุทธ์เนี่ยผิดไหมผิดผิดกฎหมาย ผิดในทางศีลธรรมทางสังคมอะไรก็ผิดแต่ผมถามว่าแล้วเวลาที่คนเขาเดือดแค้นเวลาประยุทธ์ไปแบบสั่งทำร้ายลูกคนอื่นนะ
ก็ผิด อืมผิด
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สั่งแล้วแล้วคนไม่ทำนะ
แล้วทำไมอ่ะ เออ
ต้องทำ
สั่งแล้วก็มีคนทำด้วยนะ
มันกรณีที่มันมีลูกคนอื่นถูกจับถูกทำร้ายเยอะแยะไปหมดเนี่ยคนเขาไม่เดือดแค้นหรอ งั้นไอ้ความเดือดแค้นนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเป็นเป็นเรื่องปกติที่ว่าผมก็คิดว่า แต่ไอ้ที่ทวีตไปนั่นก็เปล่าประโยชน์อ่ะเพราะยังไงลูกประยุทธ์ก็ไม่กล้าเดินถนนหรอก เนี่ย เขาว่ามันก็ คนมันก็แบบมีความรู้สึกว่า มันก็โดนได้อยู่ดีอ่ะ
บริบทก็คือมันมีเด็กไปประท้วงแล้วก็โดนฉีดน้ำโดนแก๊สน้ำตาโดนตำรวจกระทืบโดนจับไง
อืม
แล้วคนเขาก็พูดในทำนองว่าลูกเขาลูกเราหัวหัวอกเขาหัวอกเรานะลองคิดดูดีๆแค่นั้นน่ะในในในยะอ่ะ
ก็ใช่อืม อืม
อืมแต่คดีหมิ่นอันนี้เนี่ยที่ออกมาเนี่ยเป็นเหมือนการเชือดไก่ให้ลิงดู
อืม
ใช่แล้วแถมไปนิดนึง
ไหม ค่ะ
เอ่อเคสของบ้านไฟไหม้
ค่ะ
มีคนไปพูดโพสต์ซ้ำเติมอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ถูก
ใช่
เออแล้วโดนเมืองไทยประกันชีวิตโดนโรงพยาบาลรังสิตอะไรต่างๆไล่ออกด้วยนะ ผมถามว่าเอ๊ะ
โทษมาถึงขั้นต้องไล่ออกเลยเหรอ
มันก็ถูก มันก็ถูกนะ แต่ถามว่าไอ้ตอนที่พวกสมน้ำหน้าเรื่องปีห้าสามอะไรหรือว่าพวกที่ไป โพสต์แบบประเภทด่าม็อบแบบแช่งให้ตายให้อะไรต่างๆเงี้ยด่าแกนนำม็อบติดคุกขอให้มันตายเลยเนี่ย
อืม
พวกนี้โดนเมืองไทยประกันชีวิตหรือโรงพยาบาลอะไรต่างๆไล่ออกมา
แล้วพี่ถึงจำได้ไหมที่แผ่นดินไหวเชียงรายอ่ะ
ไม่ อืม
ค่ะ
แล้วภูเขาถล่มอ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีคนบอกว่านี่ไงจังหวัดเสื้อแดงอ่ะ
อืม
อ๋อ
มันก็ต้องโดนลงโทษอย่างนี้แหละธรรมชาติลงโทษอ่ะ
เออ
ใช่ป่ะมันก็มี
พวกนี้โดนอะไรออกปะ เออ
อ่ะคดีที่เกี่ยวเนื่องคดีหมิ่นที่เกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องของพลเอกประยุทธ์เหมือนกันแต่อันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ฟ้องเองนะคะเป็นการฟ้องจากบริษัท Gulf Energy Development ฟ้องสสพรรคก้าวไกลค่ะคุณเบญจาแสงจันทร์เป็นหมายเรียกคดีหมิ่นประมาทละเมิดแล้วก็เรียกค่าเสียหายจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์นะคะ ฟ้องที่สืบเนื่องมาจากกรณีอภิปรายพลเอกประยุทธ์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณเบญจาบอกว่าการนำเสนอในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนั้นเนี่ยเชื่อมั่นว่าข้อมูลในการนำเสนอเป็นการตั้งคำถามถึงการดำรงคงอยู่ของระบอบประยุทธ์ซึ่งส่งผลกระทบต่อประเทศชาติและประชาชนคือตอนนั้นเนี่ยคุณเบญจาอภิปรายทำนองว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยเอื้อประโยชน์กลุ่มทุนพลังงานทำให้ประชาชนเสียประโยชน์มโหฬารสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองและพวกพ้องโดยเปิดให้เอกชนรายหนึ่งได้รับสัมปทานพลังงานนั่นเองก็เลยเป็นประเด็นเกี่ยวเนื่องมาทำให้บริษัท Gulf Energy ฟ้องหมิ่นประมาทกับคุณเบญจา
คืออันนี้โดยหลักแล้วเนี่ยนะฮะ เออ ก็อาจจะมีสิทธิ์ฟ้องแต่โดยหลักทางทางกฎหมายแล้วมันเป็นเอกสิทธิ์สสที่ต้องขยายการคุ้มครอง เพราะว่า คุณจะบอกว่าถ้าเราอภิปรายว่าประยุทธ์เอื้อประโยชน์ให้เอกชน เออเราอภิปรายเหมือนกับที่คุณประเสริฐอภิปรายว่าเอ่ออะไรอ่ะ อภิปรายจุลิเรื่องทุจริตถุงมือยาง มันต้องพาดพิงคนนอกสภาอยู่แล้ว อย่างเช่นถุงมือยางมันเกี่ยวกับใครบ้าง ใครมันตัวนั้นพวกนั้นมีสิทธิ์ฟ้องคุณประเสริฐทุกคนนะ แล้วก็เหมือนกับคุณเบญจาเขาก็พูดถึงประยุทธ์เอื้อประโยชน์ให้บริษัทการอย่างไรบ้างแต่จริงๆอันนี้คือในหลักกฎหมายหมิ่นประมาทแล้วมันถือว่าเป็นเรื่องประโยชน์สาธารณะ
ค่ะ
อาจจะไม่มีเอกสิทธิ์แต่ว่ามันเป็นเรื่องประโยชน์สาธารณะเมื่อคุณอภิปรายอย่างนี้แล้วเนี่ยอภิปรายว่าประยุทธ์เอื้อประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้นะ บริษัทจะฟ้องก็ได้แต่จริงๆแล้วโดยหลักกฎหมายแล้วคือว่า เขาทำเพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อให้เห็นว่า มันเกิดการทุจริตคอร์รัปชันอย่างไรอะไรอย่างไรคุณว่าไม่จริงคุณก็โต้แย้งมาชี้แจงมา
ค่ะแก้ไขนิดนึงค่ะพี่ถึก
มันมันเหมือนตอนคุณคุณอภิญญาฟ้องฟ้องเอ่อฟ้อง
เมื่อ ค่ะ
เอ เอส เอ เอส ฟ้องคุณอภิญญาป่ะชินขอบอะ
อ๋อ
จำได้ไหมพี่ถึง
อ่ะอันนั้นเป็นประโยชน์สาธารณะ
ใช่ใช่
เขายกฟ้อง
ใช่
แก้ไขนิดนึงที่ที่เมื่อสักครู่ค่ะพี่
ไปฟ้องแต่โพสต์ด้วย
ใช่
ผมพาดหัวข่าวนะ
พี่ถึก
นะ
ที่ไอ้
แต่ผมไม่โดน
นะ
ไอ้เรื่องตึกตึกถล่มเป็นบริษัทไทยประกันภัย
อืมอ่า
อ่าไม่ใช่ไทยประกันชีวิตนะคะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นนะเรื่องคุณเบญญาเราต้องอ้างอิงไปถึงเรื่องคดีชินขอบกับคุณอภิญญาเนาะ
จริง
คุณอภิญญากสทช
ก็ สุพิญญาสุ
ค่ะสุพิญ
สุพิญญาสุพิ
พิญญา
ญา
ญญาอืม
คืออันนั้นก็วิจารณ์ได้อันนั้นก็เป็นเรื่องที่วิจารณ์ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เอ่อมันเป็นเรื่องสาธารณะมันเป็นเรื่องสาธารณะเพราะว่ามันมีความเกี่ยวพันว่ามันเป็นบริษัทของนายกของอะไรต่างคุณก็ว่าไป
ใช่
ค่ะ
อันเนี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นสสด้วย
ค่ะ
มันก็วิจารณ์ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเสรีภาพที่ต้องทำได้
อืม
ค่ะมีคดีหมิ่นอีกนะคะคดีที่คุณช่อฟ้องเอ่อนายบุญเกื้อปุษเทโวกรรมการโฆษกกลุ่มไทยภักดีเป็นจำเลยฐานหมิ่นประมาทเหมือนกันอันนี้เป็นกรณีเมเดนะคะ ที่คุณช่อบอกว่า เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคมเนี่ยคณะก้าวหน้าจัดโครงการ Mayday Mayday สนับสนุนศิลปินนักดนตรีที่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ในช่วงโควิดนะคะโดยรายได้จากการระดมทุนเงินบริจาคระหว่างคอนเสิร์ตก็จะถูกส่งต่อไปให้เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบและทีนี้ทางด้านของคุณบุญเกื้อเนี่ยไปโพสต์แล้วก็มีการลงภาพและข้อความในทำนองว่าคณะก้าวหน้าและคุณช่อเนี่ยกลบเกลื่อนความผิดเรื่องอมเงินบริจาคอาชญากรรมย่อมทิ้งร่องรอยไว้เสมอแล้วก็รายชื่อผู้ได้รับเงินมีพิรุธ statement ลวงโลกตรวจสอบทางทะเบียนราษฎร์แล้วไม่พบว่ามีตัวตนก็เลยทำให้คุณช่อเนี่ยต้องฟ้องคุณบุญเกื้อ
นี่ยังปากเก่งอยู่เนาะ เออคุณบุญเกื้ออะไรเนี่ยเออดูเหมือนเออเป็นผู้ช่วยสสกิจสังคมแต่ก่อนใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่ผู้ช่วยเป็นเป็นอะไรเป็นทำงานให้สสเออ
ค่ะ
ไม่ใช่ โทษทีผมผมจำผิด <laughs> เออไม่ใช่ผมผมพูดเพียพรรคผิด
คนละคนใช่ไหม อ๋อ
เออพูดเป็นกิจสังคมคือพรรคคุณอนุทินอ่ะเออก็คือแบบ เขาเนี่ยเป็นผู้ช่วยสสแล้วเป็นผู้ช่วยทำงานให้สสแล้วโพสต์ โพสต์ร้ายแรงทั้งถูกไล่ออกตอนนี้มาอยู่พรรคไทยภักดี
อ๋อใช่ใช่ใช่ตอนนี้มาอยู่กับหมอวรงค์
อื
เออหมอวรงค์
มค่ะ
อืมอืม
เสร็จแล้วเอ่ออ้างว่าจะไปรวบรวมรายชื่อคนที่ได้รับความช่วยเหลือไม่ได้รับเงิน เออแล้วมันเรื่องอะไรฮะ ไปเที่ยวไล่จับผิดเขาเนี่ยเอาแค่นี้ก็ถามละ อ้างว่ามีคนแบบหลักฐานที่ส่งมาแบบฝ่ายประชาชนขอรับความช่วยเหลือสามล้านชื่อแต่คณะก้าวหน้าจ่ายเพียง สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านชื่อเมื่อเทียบกับสามล้านบาท เอา แล้วเขารับปากแล้วว่าเขาต้องจ่ายทั้งหมด คนขอรับความช่วยเหลือเขาก็วันนั้นเขาก็ชัดนี่เขาก็บอกแล้วว่าเขาจะสุ่มใช่ไหม เขาจะรันการสุ่มขึ้นมาแล้วก็แบบมีเงินแบบเงินบริจาคเข้ามาเป็นเขาเป็นตัวกลางในการช่วย
อืม
ไปหาเรื่องหาเรื่องในเรื่องที่แบบมันไม่ได้เป็นเรื่องสักนิดนึง
ค่ะ
แล้วหมอวรงค์ก็ยังไปคุยอีกว่าเดี๋ยวหนึ่งในสองสัปดาห์เนี่ยภายในหนึ่งถึงสองสัปดาห์นี้เนี่ยโจทย์อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นจำเลยก็ได้ถ้าเขา ไปรวบรวมคนที่ยังไม่ได้รับเงินมาเปิดเผยต่อสาธารณชน
คือเขาจะอย่างนี้เขาจะบอกว่าเขาจะประกาศว่าใน
เออ
สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด รายชื่อแรกเนี่ยที่ที่อยู่ในโควต้าจะได้เงินอ่ะมีใครไม่ได้เงินบ้าง
อืม
พี่ถึก
แล้วแล้วคิดว่า
คิดว่ามัน มันจะมีกรณีจ้างไหม
โอ้
แล้วคิดว่า เอ่อคณะก้าวหน้าเขาไม่ได้ทำหลักฐานการรับเงินมั้ยเหรอ
หลักฐานการจ่ายเงินใช่ไหม
เออ เขาจ่ายเงินแล้วเขาจ่ายไปเขาไม่ได้ทำหลักฐานมั้ยเหรอ
ค่ะ
เออมันอาจจะมีก็ได้ใน สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด รายชื่อนี่บังเอิญเป็นพวกที่แบบ ตอนหลังกลับมารู้สึกว่าจะเอาเรื่องหาเรื่องมาเล่นงานคณะก้าวหน้าอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถามว่าคุณไม่มีหลักฐานการรับเงินอ่ะ
อืม
อืม ค่ะคณะก้าวหน้าแล้วก็มาที่แม่ของคุณธนาธรนะคะที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองค่ะมีนางสาวเมตตาเกลี้ยงกลมผู้ได้รับมอบอำนาจจากนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจผู้เสียหายพร้อมด้วยทนายความเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับ นายเสรีวงษ์มณฑานักจัดรายการโทรทัศน์และนายอานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์สถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า
คือทั้งคู่เนี่ยจัดรายการออก
ออกทางเนชั่น
ทางเนชั่น เนชั่นเอ่อ เอ๊ะวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราเนี่ยเหรอ อ๋อ
ค่ะ
เออ ไม่ใช่ท็อปนิวเลยนะนี่เนชั่นเลยนะ
ไม่ใช่ท็อปนิวอันนี้เนชั่น
เออ บอกว่าเออเนื้อหาใจความคือมีกล่าวหานางสมพรอย่างรุนแรงตระกูลทำลายชาติชังชาติอะไรอย่างเงี้ยคือ บอกว่าเป็นเพราะเป็นเพียงเป็นแม่คุณธนาธรถูกโยงเข้าไปเรื่องการเมือง
ค่ะ
แล้วก็แบบเอาไปพูดกันอย่างสนุกปากคือด่าทอเขาอะอ่า
ค่ะสาเหตุ
ก็เขาก็เลยฟ้องได้สิฮะ
สาเหตุที่ไปฟ้องที่อ่างทองอ่ะเพราะว่ามีเพราะว่ามีผู้ที่รู้จักกับผู้เสียหายได้รับชมรายการที่เป็นการหมิ่นประมาทในจังหวัดอ่างทองและได้โทรศัพท์ไปไปสอบถามยังคุณสมพรนั่นแหละค่ะว่าเหตุการณ์ที่ทั้งสองในกล่าวหามีข้อเท็จจริงอย่างไร
เล่นเป็นตระกูลอะ คือจริงๆไอ้แบบเนี้ย ฟ้องที่นู่นก็ได้นะ แม่ฮ่องสอนก็ได้แต่เขายังไม่ยังไม่เอาขนาดนั้น